Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มารีวิวน้ำหอมนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Hashtag การขายน้ำหอมนะครับ เป็น Hashtag การขายน้ำหอมเลียนแบบทั่วๆไปในโลกออนไลน์นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับ เราอยากจะบอกว่าไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการทำวิดีโอมาเพื่อโจมตีคนขายแต่อย่างใด หรือเพื่อทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับ ในการที่แบบว่า การซื้อขายน้ำหอมออนไลน์แต่อย่างใดนะ ใครนะครับพอใจที่จะใช้น้ำหอมในสไตล์ไหนก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่การทำวิดีโอในครั้งนี้นะครับทำมาเพื่อให้ความรู้แก่ผู้บริโภคครับ จะได้เลือกกันถูกนะครับ ส่วนใครที่ฟังแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าอยากจะเลือกน้ำหอมแบรนด์ที่เลียนแบบ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะ เรามาพูดถึงเรื่องแฮชแท็กแรกก่อนครับ คือน้ำหอมโคลนนะ น้ำหอมโคลนนะครับ น้ำหอมโคลนอันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของปลอมนะ น้ำหอมโคลนคือของแท้นะครับ แต่ว่ามีการโคลนกลิ่นแบรนด์ดัง หรือแบรนด์ข้างเคียงอย่างเช่น Armaf เป็นต้น Armaf นะครับก็ทำน้ำหอมโคลนมาได้อย่างดีหลายตัวเลย เช่น Club de Nuit Intense นะครับที่โคลนตัวแบบ Creed Aventus มานะครับ แล้วก็ตัว Millesime Imperial เนอะของ Creed ที่ถูกโคลนมาเป็นตัวเอ่อ Milestone ของ Armaf นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะมีโรงงานผลิตนะครับ มีแบรนด์เป็นของตัวเองจดทะเบียนการค้าเรียบร้อยนะ แล้วก็จะมีเลข batch code นะครับ เพียงแต่ว่า Armaf เนี่ย batch code เขายังไม่ได้อยู่ในเลขเอ่อ batch นะครับ ก็คือยังไม่ได้อยู่ใน Check Fresh กับ Check Cosmetic นะ batch code ของ Armaf อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขตรงนี้นะครับ batch code แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่สามารถเอาไปเช็คได้นะครับ กับตัว Check Fresh กับเอ่อ Check Cosmetic เนื่องจากว่าตัวแบรนด์เขาอาจจะยังไม่ได้เข้าระบบครับ มันเลยไม่มี list ในการเลือกครับว่าจะให้เอ่อไป search แบรนด์ Armaf ตรงไหนนะ ก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้นะครับว่าไปเช็คที่ไหนนี่ฝากบอกด้วยแล้วกันเนอะว่าจะเช็ค batch ของ Armaf ได้ที่ไหนนะครับอ่าการโคลนนี่ก็จะมีอยู่หลายแบบครับ แล้วก็จะมีแบรนด์ที่มันใกล้เคียงใกล้เคียงกับ Armaf เช่นแบรนด์ ดี ซี รู้จักไหมเอ่ย แบรนด์ ดี ซี เนี่ยมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งระหว่างในเรื่องของน้ำหอมเทียบแบรนด์กับแบรนด์โคลนเนอะแต่ก็การโคลนเนี่ยก็ไม่ได้สิ่งผิดบาปอะไรครับ ก็คือเป็นการโคลนแบบถูกลิขสิทธิ์เนอะก็คือเลียนแบบกลิ่นมา น้ำหอมโคลนนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ความคงทนเอ่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยจะใกล้เคียงกับแบรนด์ที่เขาโคลนมามากๆ หรืออาจจะมีบางกลิ่นที่กลิ่นแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมักจะเท่าๆกันเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นแบรนด์เหมือนกันเนาะ ราคานะครับของแบรนด์โคลนก็มักจะเป็นราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะ อย่างเช่น Armaf เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบรนด์เนมที่โคลนแบรนด์ด้วยกันเนี่ย อย่างเช่น Montblanc นะครับ Explorer เนี่ยตัวนี้เนี่ยที่โคลน Creed Aventus มาเหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็จะราคาประมาณ สามสี่ พันเลยนะก็จะถือว่าเป็นราคาปกติตามแบรนด์เขาเลยนะแต่เขาก็โคลนกันได้เหมือนกันเนาะอันนี้นี่ก็ถือว่าน้ำหอมโคลนขอตัดไปจากคลิปนี้นะครับว่าเราจะไม่พูดถึงเขามากเพราะนั่นไม่ใช่น้ำหอมเลียนแบบนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือเป็นขวัญใจชาวตลาดนัดเลยแล้วก็อาจจะเห็นอยู่ตามเว็บไซต์ได้บ้างนะครับนั่นก็คือน้ำหอมกลิ่นแบรนด์นั่นเองน้ำหอมกลิ่นแบรนด์นะครับหรือน้ำหอมกลิ่นเทียบแบรนด์หรือหัวเชื้อน้ำหอมนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน้ำหอมเทียบแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเป็นการทำน้ำหอมออกมาแบบกลิ่นเหมือนแบรนด์แล้วก็มาแบ่งขายนะครับก็จะมีหลายเกรดด้วยกันครับเกรดแรกก็คือมาเป็นขวดแบบสีชาเลยนะครับก็คือว่าแบ่งเป็นซีซีมาแล้วก็เอามาขายอาจจะเป็นตามตลาดนัดหรือให้ลูกพ่อค้าแม่ค้ามาแบ่งขายกันเองหรืออาจจะแบบว่าซื้อมาเป็นขวดแบบสีชาอย่างนี้เลยแล้วก็มาแบ่งขายกันเองมาผสมเองบ้างนะครับก็แล้วแต่ส่วนผสมนะว่าจะเป็นหัวเชื้อมาหรือเป็นแบบผสมมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเกรดนึงนะอีกเกรดนึงคือไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับแต่ว่ามีการ ขายเป็นร้านเนาะแล้วก็แบบว่าเอาสัญลักษณ์ของแบรนด์นั้นมาติดแล้วก็ขายเป็นหลอดๆนะครับก็จะเป็นน้ำหอมเทียบแบรนด์หรือน้ำหอมกลิ่นเทียบแบรนด์ตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเลียนแบบแบบว่าเป็นน้ำหอมที่มาจากโรงงานผลิตเป็นล็อตๆนะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลียนแบบแต่ยอมรับว่าเลียนแบบไงก็คือเทียบแบรนด์ก็ยอมรับว่าเทียบแบรนด์นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือน้ำหอมเทียบแบรนด์เกรด A อันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำหอมเทียบแบรนด์ที่แบบประทับตราชื่อร้านของตัวเองนะแล้วก็แบบว่าบอกไว้เลยว่าเราเทียบแบรนด์ก็คือกลิ่นเหมือนแบรนด์นะครับก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันครับอย่าง ดี ซี เนี่ยก็น่าจะใช่ด้วยนะแบรนด์นี้นะครับแล้วก็ บี เอ็น นะใครเคยเห็นบ้างแบรนด์ บี เอ็น นะครับแบรนด์มี Perfume อ่าอันนี้นี่เว็บไซต์เขาก็จะเป็น Facebook นะครับแล้วก็ Lucy ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเห็นบ่อยๆเลยนะครับตามฟีดของ Facebook นะจะออกมาโฆษณาบ่อยมากซึ่งเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าของเขาเนี่ยไม่ใช่แบรนด์แท้แต่เขาเป็นน้ำหอมเทียบแบรนด์เนาะกลิ่นเหมือนแบรนด์ทำเลียนแบบแบรนด์เลยนะครับชื่อก็จะเป็นชื่อของรุ่นในแบรนด์เลยอย่างเช่น Dior Sauvage ก็ Sauvage เลยนะครับอ่า Bleu de Chanel ก็ Bleu de Chanel เลยนะก็จะเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยนะครับบอกบอกกันตรงๆว่าฉันน่ะทำมาเทียบแบรนด์นะแล้วก็มาใส่ในตราร้านของฉันนะครับต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งขั้นแห่งการปลอมแปลงแต่อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มโนกันไปใหญ่เยอะแยะมากมายเลยนะครับว่ามันจะเป็นของแท้นั่นก็คือน้ำหอมการบินไทยครับน้ำหอมการบินไทยนะครับความเชื่อเดิมๆเนี่ยเราจะเชื่อว่าน้ำหอมการบินไทยเนี่ยเป็นน้ำหอมที่การบินไทยทำไว้แจกนะแจกผู้โดยสารขณะขึ้นเครื่องชั้น Business Class เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาแจกชั้น Economy มันก็ดูไม่สมราคาเท่าไหร่เนอะมันก็ต้องไปแจกชั้น Business Class ถูกไหมแล้วมันก็จะทำแบบว่าเพื่อแจกเท่านั้นนะครับหรือบางทีก็บอกว่าทำเพื่อขายใน Business Class หรือบางทีก็อาจจะบอกว่าเอออันนี้เนี่ยทำมานะเพื่อให้ทดลองนะคือแบรนด์เขาทำมาให้ทดลองนะประทับตราการบินไทยเพื่อแจกให้ทดลองนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแฮชแท็กการขายเยอะแยะมากมายเช่นน้ำหอมการบินไทยนะครับน้ำหอมการบินไทยบาร์โค้ดแท้น้ำหอมการบินไทยสมายซึ่งการบินไทยสมายก็คือเป็น แบรนด์ลูกของการบินไทยไม่แน่ใจว่าตอนนี้บินกันอยู่หรือเปล่านะไทยสมายเนี่ยแต่ที่เคยเห็นก็เป็นประกันนะครับแล้วก็มีน้ำหอมการบินไทยแท้นะครับน้ำหอมเช็คโค้ดได้การบินไทยน้ำหอมการบินไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้ำหอมการบินไทยเนี่ยจะมีขายอยู่ประมาณสองขนาดก็คือ สิบมิลลิลิตร กับ สามสิบมิลลิลิตร นะที่เราเคยเห็นกันนะครับแล้วก็จะประทับตราการบินไทยมาด้วยแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรล่ะครับข้อเท็จจริงล่ะครับการบินไทยเนี่ยเขาทำธุรกิจสายการบินครับแล้วก็ทำธุรกิจอาหารใครเคยกินขนมพัฟแอนด์พายไหมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นของการบินไทยด้วยนะก็อร่อยมากเลยนะก็จะทำเป็นอาหารนะครับแล้วก็ขนมเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของธุรกิจสายการบินนะครับอืม การบินไทยนะครับไม่ทำธุรกิจน้ำหอมและธุรกิจน้ำหอมที่บอกว่าขายเนี่ยกันแบบ duty free นะครับเขาจะขายกันอยู่ใน King Power ซึ่งเป็นของบริษัทคนละบริษัทกันนะครับแล้ว King Power ก็จะมีแบรนด์เนมอยู่ใน King Power ถูกไหมครับ แบรนด์เนมใน King Power นะครับก็จะมีหลอดทดลองเอาไว้ให้เราใช้ทดลองอยู่แล้วหรือไม่เราก็สามารถไปทดลองที่เคาน์เตอร์ได้อยู่แล้วนะครับส่วนหลอดทดลองเขาจะเรียกว่า Vial ครับ Vial เป็นยังไงเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู Vial จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งแบรนด์เนมเนี่ยเขาจะทำมาอยู่แล้วนะซึ่งในตัว Vial เองนะครับข้างในเนี่ยเขาก็จะมีบอกเอาไว้เลยนะครับว่ามีวันผลิตที่ไหนผลิตที่ตรงไหนนะครับแล้วก็จะมีข้างในนะครับก็จะมีขวดจริงแบบนี้นะครับเพื่อการโฆษณาและบอกโน้ตไว้ด้วยนะส่วนข้างในขนาดทดลองของ Vial เนี่ยจะมีบรรจุเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง นะที่เคยเห็นน้อยสุดนะครับถึง สองมิลลิลิตร ก็จะเป็นขวดแบบนี้ นะครับก็จะมีตราผลิตเรียบร้อยเลยนะครับก็เรียบร้อยเลยจะมีวันเดือนปีผลิตอะไรอย่างนี้เรียบร้อยเป็นขวดเล็กๆแบบนี้ให้ทดลองนะวัตถุประสงค์ในการทำ vial ขึ้นมาเนี่ยคือมันไม่ได้แค่แบบว่าให้มาทดลองอ่ะคือมันเป็นการโฆษณาไปในตัวด้วยอะครับอย่างเงี้ยเป็นโค้ชอย่างนี้ใช่ไหมก็จะมีการโฆษณาไปในตัวด้วยขวดจริงเป็นอย่างไรนะซึ่งมันก็ไม่พบเหตุผลเลยนะครับที่ว่าทำไมเขาถึงต้องมาทำแจกในขนาดที่เป็น สิบมิลลิลิตร ให้การบินไทยและอีกอย่างหนึ่งคือทำไมการบินไทยมีแจกอยู่สายการบินเดียวสายการบินอื่นไม่เห็นมีแจกเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเช่นกันนะครับสรุปนะครับก็คือน้ำหอมการบินไทยจริงๆแล้วเป็นน้ำหอมเลียนแบบนะครับที่เอาตราการบินไทยมาแอบอ้างนะแล้วแปะเข้าไปเท่านั้นนะครับไม่มีของแท้เลยแม้แต่ขวดเดียวนะเพราะว่าการบินไทยไม่ได้ทำธุรกิจน้ำหอมแล้วก็การบินไทยก็ไม่ได้แจกน้ำหอมแล้วแบรนด์น้ำหอมเขาก็จะไม่มีแบบว่ามาแจกเป็นอย่างเงี้ยคือเป็นลักษณะว่าเป็น สิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร อะไรแบบนี้นะครับถึงแม้จะเอามาขายเขาก็ไม่ได้ขายแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างเป็นขวดของต่างประเทศเนี่ยเขาจะขายเป็นขวดใหญ่เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ในยุโรปอันนี้เดี๋ยวขอไปเอาขวดมาให้ดูแป๊บอันนี้เป็นขนาดขวดทดลองที่แบรนด์ยุโรปเขาทำกันนะอันนี้นี่แล้วเขาก็จะขายแบบนี้นะครับข้างในก็จะเป็นขวดแบบนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูเนาะอันนี้เป็นโอลิมเปียนะครับ เห็นไหม สามสิบสาม มิลลิลิตร นะเป็นโอลิมเปียแบบนี้เลยก็คือจะเป็นขวดขายในในขนาดนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาก็จะมีขายอยู่บางประเทศเท่านั้นนะครับแล้วก็ อาจจะเป็น gift set มาบ้างอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ประทับตราการบินไทยมาอยู่ดีนะ <laughs> อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราเห็นแบบนี้หลอดอย่างนี้แล้วประทับตราการบินไทยมาก็คิดเอาไว้ได้เลยครับว่านั่นนะของปลอมแน่นอนสรุปมันก็คือนั่นแหละนั่นแหละครับพูดมาซะยืดยาวก็คือสรุปได้ว่าน้ำหอมการบินไทยเนี่ยไม่มีจริงในโลกนะครับเพราะว่านักการบินไทยเนี่ยไม่ได้มีนโยบายในการผลิตน้ำหอมหรือแจกน้ำหอมเป็นหลอดๆแบบนั้น สุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของมหากาพย์แห่งความปลอมแบบปลอมปลอมจริงๆนะครับก็คือน้ำหอมสิงคโปร์ซึ่งน้ำหอมสิงคโปร์ในความเชื่อเป็นความมโนขั้นสุดยอดเลยคือหนึ่ง มโนว่าเป็นน้ำหอมแบรนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลิตมาเป็นเกรดสิงคโปร์คือจะบอกว่าเป็นประเทศที่น่าสงสารมากนะถ้าเขาต้องใช้น้ำหอมเกรดต่ำกว่าชาวบ้านนะครับโดยปกติน้ำหอมสิงคโปร์ในคนที่พบปัญหามักจะพบว่าหนึ่งบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันจะแบบยุบยุบยุยี่นะมันอาจจะมีแบบตำหนิที่ไม่เหมือนกับแบรนด์จริงนะแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเหมือนมีความเพี้ยนนิดหนึ่งหรือบางคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาว่ามันไม่ทนเท่าแบรนด์จริงหรืออาจจะทนเกินไปหรืออาจจะติดผิวแล้วเกิดอาการแพ้บ้างอะไรแบบนี้นะก็จะเป็นปัญหาต่างๆนานานะครับใครไม่แพ้ก็ดีไปนะอ่าความเชื่อนะครับก็คือหนึ่งเป็นน้ำหอมแบรนด์เนมนะครับที่เขาทำมาเป็นสองเกรดมีเกรดยุโรปกับเกรดสิงคโปร์ซึ่งตัวเกรดยุโรปเนี่ยจะทำขายเฉพาะประเทศที่แบบพัฒนาแล้วเท่านั้นปลอประเทศสิงคโปร์ก็พัฒนาแล้วนะแล้วก็น้ำหอมเกรดสิงคโปร์เนี่ยจะทำเพื่อประเทศโลกที่สามหรือประเทศที่แบบว่าไม่พัฒนาหรือทำมาในราคาที่เป็นเกรดย่อมเยาเพื่อขายในอีกตลาดหนึ่งซึ่งไม่รู้ตลาดไหนนะครับและสิ่งที่เราจะพบได้นะครับในการโพสต์ขายน้ำหอมสิงคโปร์เนี่ยก็คือหนึ่งน้ำหอมแบรนด์สิงคโปร์แท้น้ำหอมเกรด เอ ไอ เอ น้ำหอมเกรดแท้น้ำหอมแบรนด์สิงคโปร์แท้เช็คบาร์โค้ดได้น้ำหอมสิงคโปร์แท้ น้ำหอมชาแนลเกรดสิงคโปร์อะไรแบบประมาณเนี้ยคือมันก็จะเยอะอะครับที่จะมีคำว่าสิงคโปร์หรือบางร้านเนี่ยที่เขารู้แล้วเขาแบบว่าจงใจเลยที่จะบอกว่าเขาขายน้ำหอมปลอมเกรดสิงคโปร์เนี่ยเขาก็อาจจะติดแฮชแท็กว่าน้ำหอมแท้เกรด เอ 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 ซึ่งจริงๆแล้วน้ำหอมเนี่ยมันไม่มีการแบ่งเกรดนะครับคือน้ำหอมหนึ่งแบรนด์จะทำมาน้ำหอมในเกรดเดียวกันที่อาจจะมีแบ่งกันบ้างก็คือเรื่องของการผลิตซึ่งบางแบรนด์เนี่ยอาจจะผลิตจากคนละที่อาจจะมีคุณภาพกลิ่นที่มีความแตกต่างกันบ้างในแบรนด์เนมจริงๆนะครับซึ่งพบได้อยู่บ้างนะแต่ว่าไม่บ่อยนักนะครับแล้วก็สิ่งที่มันจะต้องมีคือ batch code ใช่ไหมแล้ว batch code ตรงนี้มันไม่ได้มีแค่ไว้เช็คว่าน้ำหอมปลอมไม่ปลอมนะคือมันเช็คได้ด้วยว่ามันสามารถไปผลิตที่ไหนซึ่งทางบริษัทเขาก็จะมีระบบ batch ของเขาเองนะครับในการเช็คว่ามันผลิตที่ไหนเนาะก็จะเป็น lot number นะครับออกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นการตอบโจทย์ว่า น้ำหอมสิงคโปร์เนี่ยก็ไม่มีจริงเช่นกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่มีจริงสิมันมีจริงแหละแต่มันไม่ใช่ของจริงคือน้ำหอมแบรนด์เนี่ยผลิตมาเกรดเดียวขายทั่วโลกครับไม่มีใครอยากจะทำให้แบรนด์ตัวเองเสียหายลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราไปซื้อแบรนด์ในสิงคโปร์มาสมมติว่าเขาขายในห้างสิงคโปร์ใช่ไหมแล้วราคามันน้อยกว่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเทียบกับเพื่อนเราที่ไปซื้อทางยุโรปมาแล้วปรากฏว่ามันก็คุณภาพไม่เท่ากันเลยทีนี้แบรนด์เขาจะเสียหายไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราลองเอาไปถามเนี่ย บี เอ นะครับหรือพนักงานขายนะที่เคาน์เตอร์แบรนด์เลยเราไปถามว่าเราอยากซื้อเนี่ยชาแนลเกรดสิงคโปร์เนี่ยซื้อได้ที่ไหนเนี่ย คำตอบก็คือแบบไม่มีนะคะไม่มีนะครับนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีจริงๆแหละเพราะว่าแบรนด์เขาไม่ได้ผลิตเกรดสิงคโปร์มาส่วนใหญ่โรงงานก็มาแถวๆนี้แหละครับจีนบ้างสิงคโปร์บ้างมาเลบ้างนะก็อาจจะแบบรับๆมาเนอะตามห้างต่างๆทีนี้เนี่ยในความเป็นน้ำหอมเกรดสิงคโปร์มันจะมีความสับสนอยู่อย่างนะครับคือมาจากห้างสิงคโปร์กับมาจากแบรนด์เอ่อเกรดสิงคโปร์คือห้างสิงคโปร์เนี่ยถ้าเกิดว่าขายในราคาเต็มปกติเนี่ยคือราคาร้อยเหรียญปกติจากน้ำหอมหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ของ Chanel เนี่ยสมมตินะเอ่อมันก็คือราคานั้นแหละครับเพราะว่า มันคือน้ำหอมของแท้ซึ่งขายในห้างสิงคโปร์อาจจะมีแบบดีลพิเศษที่แบบว่าราคาลดลงมาเล็กน้อยนะครับแต่มันไม่มีทางที่จะขายน้อยกว่าราคาจริง เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามา Chanel หนึ่งร้อยมิลลิลิตร มาขวดละพันกว่าบาทหรือไม่ถึงพันอันนี้นี่ คิดได้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่ของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าของแท้ไม่มีทางขายได้ราคาลงขนาดนี้ นะแล้วก็ที่ยกแบรนด์ Chanel เพราะอะไรครับเพราะว่าแบรนด์ Chanel เป็นแบรนด์ที่แบบว่ามีการก๊อปมากที่สุดเลยมีทุกกลิ่นนะครับน้ำหอมเกรดสิงคโปร์เนี่ยมีทุกกลิ่นและน้ำหอมเกรดสิงคโปร์นี่แปลกมากเวลามาเนี่ยมันจะมาอยู่หลายแบบครับเป็นแบบเซตใหญ่เซตเล็กนะเป็นขวดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรบ้างนะครับห้าสิบมิลลิลิตรมักไม่ค่อยเจอเนอะแล้วก็เซตแบบเล็กๆๆๆนะครับประมาณสามขวดสี่ขวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเป็นน้ำหอมเกรดสิงคโปร์เซตน้ำหอมสิงคโปร์อะไรประมาณเนี้ยก็จะเห็นแบบนี้เยอะมากเลยนะครับจริงๆแล้วก็คืออันนี้เนี่ยถือว่า ผิดลิขสิทธิ์ที่สุดเลยครับเพราะว่าผิดลิขสิทธิ์ตั้งแต่การลอกเลียนแบบผลิตภัณฑ์นะการลอกเลียนแบบตัวแบรนด์นะครับ trademark แล้วก็การลอกเลียนแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าตรวจสอบกันจริงๆเนี่ยอาจจะเจอไม่รู้กี่กระทงนะในกฎหมายสคบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้เนี่ยควบคุมกันอย่างไรเนาะก็เป็นอะไรที่แบบว่าก๊อปกันไปก๊อปกันมาแต่ว่ามันจะมีความเชื่ออยู่ชุดหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นเกรดสิงคโปร์ที่ผลิตจากเจ้าของแบรนด์จริงๆเนี่ยอันนี้ต้องตอบแบบตามตรงเลยนะครับว่ามันไม่มีนะครับเกรดสิงคโปร์คือน้ำหอมไม่มีการผลิตแบ่งเกรดแบบนั้นหรือถ้าเกิดผมพูดผิดอะไรไปในคลิปนี้นะครับขอให้เจ้าของแบรนด์นะครับหรือว่าพนักงานขายหรือพนักงาน Official ของแบรนด์เนี่ยลองมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ครับว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยมีการผลิตเกรดสิงคโปร์จริงๆผมจะลบคลิปนี้ทิ้งเลยนะครับการบินไทยก็เหมือนกันนะถ้าเกิดการบินไทยสามารถมีพนักงานการบินไทยหรือเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าทำงานอยู่ในนั้นจริงๆนะครับมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าเอ้ยการบินไทยมีการผลิตน้ำหอมหรือทำน้ำหอมการบินไทยแบบนี้จริงๆเนี่ยผมก็จะยินดีลบคลิปนี้เช่นกันนะเพราะว่าเท่าที่สืบมาเนี่ยคือไม่มีจริงๆนะครับ <laughs> ก็ไม่น่าจะมีแหละ จริงๆแล้วผมว่าคลิปนี้น่าจะอยู่ไปอีกนานนะครับเพราะว่า มันก็ไม่น่าจะมีอะครับใครมายืนยันว่ามันเป็นของแท้จริงๆนะครับก็เว่นเวอร์มานานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ทำมาเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับให้ใครสักคนหนึ่งที่อยากจะซื้อน้ำหอมนะครับลองพิจารณากันดูครับว่าเจอคำพูดแบบนี้หรือเจอแฮชแท็กแบบนี้เจอประกาศขายแบบนี้เนี่ยเราควรจะซื้อดีไหมหรือว่าเราควรจะซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์ในห้างหรือเราจะควรขอซื้อเป็นของจริงที่สามารถเช็ค batch ได้จริงๆนะครับก็สามารถไปพิจารณากันได้สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับแฮชแท็กน้ำหอมปลอมในโลกอินเทอร์เน็ตนะส่วนใครนะครับที่อยากจะให้เพื่อนนะครับมาดูด้วยกันหรือว่าอยากจะนำวิดีโอนี้ไปแชร์นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปนะก็สามารถไปแชร์ได้เลยนะครับแชร์กันไปเยอะๆเลยยิ่งดีนะครับอันนี้เนี่ย ไม่ได้สนใจว่าช่องมันจะมีความดังหรือไม่ดังอะไรขึ้นมานะแต่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ย ได้รู้เรื่องราวแบบนี้บ้างนะครับก่อนตัดสินใจเนี่ยอาจจะทำให้คุณไม่ถูกหลอกได้นะต้องใช้คำว่าถูกหลอกเลยไหมก็คิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันเป็นของแท้จริงๆเนี่ยก็คือคุณถูกหลอกก็แหละแต่ถ้าเกิดว่าทางร้านเขาบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ของแท้นะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะพิจารณาทีหลังได้ว่าคุณจะซื้อหรือเปล่าเนาะใครนะครับยังไม่ได้ติดตามช่องนี้นะครับก็ฝากกด subscribe นะครับและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้มีเพื่อนมาอยู่ใน community เดียวกันเยอะๆนะครับแล้วก็ไปติดตามตรง Facebook และ Instagram นะ InScentsTH นะครับด้วยนะครับเพื่อจะได้แบบเราจะได้คุยกันได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันบาย
Love me right. Someone's gonna love me right.